แล้วเขาเจอทีมอะไรเนี่ย
ทีมนี้ถ้าปล่อยให้ทีมผมยิงเข้าผมให้ลูกละห้าร้อยนะครับ
ไอ้เหี้ยมีอย่างงี้ด้วยวะเนี่ย คุ้มรางวัลเหรอพี่
เอาศักดิ์ศรีก่อน
โอ้โหหลุดละ แล้วทีมบีมันน่าจะชนะได้นะ
ทุกทีมครับมาเบรกมาเบรกน้ำตรง เอ่อข้างหน้านี้ได้ครับทีมละสามแพ็คนะครับผม เดินมาเบรกได้เลยนะครับ
ทำไมเสื้อมันไม่เหมือนกันวะ
มันยิงง่าย
ไม่ทำไมเสื้อมันไม่เหมือนกัน เพราะเสื้อเก่าใช่ไหม
พี่โอ๊ตอยู่สบาย
ของเรานี่คือตัวนี้ยาวเลยเป็นจิตนะครับ
ตอนนี้นะครับ อ่า
ใช่ครับเจอสินครับ เมื่อวานไปดูเสื้อมาตอนที่ไปสกรีน
เสื้อสวยๆเยอะนะ
ถ้าเราไม่ติดว่าเราได้สปอนเซอร์ชุดนี้คือราคาก็
ตอนนี้นะครับสนามหนึ่งนะครับโรงเรียนนศิลป์ทุ่งปูนะครับ
กูให้เราห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
นำไทยนอฟตอนนะครับไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์
ก็ถ้าเราเจอทีม
ส่วนอีกสนามหนึงนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างพุชชี่ควีน นะครับกับป้าตุ
สนามนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
นำทีมโดยคุณอ๋องนะครับป้าตุนะครับ
สนามที่ทีมสว่างมันไม่ใหญ่ โอ้มันใหญ่
โอ้แต่คนไม่มีแรงไม่ไหวนะสนามนั้นน่ะ เราไปเล่นน่ะ ตอนไปซ้อมกับพี่ต้า ตอนที่เขาลงทีมโอ้โหแม่งแม่งมันไกลจังวะ ไปขึ้นมาเลยเนี่ย
สนามนี้มันมันไม่แออัดเราเล่นเต็มหมดเลย คนก็ถามไอ้เจ้าพาไปไหนผมก็บอก สนามบอลที่ฝ่ายไกลเลย แต่ถ้าสนามบอล อาร์ เอฟ ซี ข้างหน้าเนี่ย ใช่สนามปะวะ เออเออคริสตาปาร์คอยู่ตรงไหนครับทะลุออกไปเรียกคนดูแลนทาวเลยนะ
บ้านตาอยู่แถวนี้เหมือนกันใช่ไหม
คู่ที่สองนะครับกรุ๊ป
สี่เนี่ยครับ
เอาเหรอ
เอนะครับ
ใกล้นิดเดียว
บายพาสนะครับ
พลิกกับบ้านผมเนี่ยใกล้มากอ่ะ
กับตั้งชื่อข้างล่างนะครับ standby เลยนะครับ
ไม่ถึงห้านาทีอ่ะ ประมาณกิโลเศษ
ส่วนกรุ๊ปบี นะครับอาร์เอสเบสิกนะครับกับ
เมื่อก่อนเราก็อยู่โชคชัยสี่
อาร์ เอฟ ซีนะครับ
ไหมอ่ะ
standby ด้วย
ย้ายเลย
บ้านผมก็เหล็กเล้งแกะทวัด
ถ้าฟังครบแล้ว
ถ้าวัดระยะทางบ้านผมเหล็กเล้งแกะประมาณกิโล
เราอาครบแล้วครับมีสามคนนะทุก มาทำไมสามคนนี้ครับ
เออในร้าน มันยี่แคทมันไง เตะสนามเขามีเตะ มึงระวังลูกยิงไกลแล้วกัน จะเสียชื่อด้วยเสียสองประตูเขาเปลี่ยนโกนะเว้ย โดนยิงถึงสองลูกเมื่อไหร่เปลี่ยนโกเมื่อนั้น โดนตามมาวะ กูไอ้เหี้ยแม่งตกเน่าเละไปหมด
นะช่วยเอาจริงๆช่วยกันดูแลไฟมันด้วยนะครับนะ มันชอบโชว์มือมันนิดนึงนะฮะ แชมป์ของน้ำขิงก่อนตอนนี้แชมป์ออก เชิญนะครับเกมครับ เฮ้ยม้าเกมท่าทางดูเหมือนจะลงไปพบกันทางบ้านกันหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อแต่เราไปเล่นซุปเปอร์สตาร์ลีกมันไม่ได้อยากได้
ไม่ตกไม่ตกน้องนะครับไม่เอานะครับไม่ตกน้องโชว์เพื่อน
หน้าไปหลังถามมวยแล้วที่รองเท้าวิ่งก็คือเสื้อทีมแล้วเราไปวิ่งไง
ไม่เอานะครับ เราไม่แพ้ใครนะ
เตะคนมีคนไล่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย นี่คือแมตช์แรกแล้วเราแมตช์ที่สาม ใส่ เดียวได้สิบสี่
เอ่อพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขายข้าวยังพี่เบิร์ด อ่าหน้าอ่าที่หน้าสนามนะครับที่หน้าสนามสองมีข้าวขายนะครับใครยังไม่ได้รับประทานมานะครับเชิญนะครับไม่อร่อยหรอกครับแต่กินได้นะ <laughs> ไม่ได้ขายแพงนะไม่อร่อยนะครับ กินได้นะครับ
โค้ชสิวะ เราต้องใช้โปรร่วมกันแน่เลย
ประธานก็กำลังทุนทรัพย์นะครับไปแข่งบอลนะครับคืนนี้นะฮะ